แก้มบุ๋ม ปรียาดา ทำหน้าที่ไม่ขาดตกบกพร่องครอบครัวว่าที่สามีหมื่นล้านรักมาก ขึ้นแท่นเป็นว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วล่ะค่ะสำหรับแก้มบุ๋ม ปรียาดา และพีท กันตพร เรานั้นจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของทั้งคู่นั้นอยู่บ่อยครั้งผ่านทางโซเชียล และล่าสุดเทศกาลตรุษจีน บ้านของหนุ่มพีทนั้นก็จัดงานที่บ้านพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัว แก้มบุ๋มนั้นก็ได้ไปร่วมงานด้วยอย่างอบอุ่น โดยพี่พีทได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เผยบรรยากาศน่ารักน่ารักและอบอุ่น พร้อมแคปชั่นระบุว่า Happy Chinese New Year สองพันยี่สิบสี่ นะครับทุกคน ขอให้ปีนี้เฮงๆ ถ้วนหน้าครับ เป็นภาพบรรยากาศครอบครัวสุดอบอุ่นจริงๆเลยล่ะค่ะ ยังไงก็ขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ